สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง AupAnime ช่องที่จะมาแนะนำอนิเมะ Winter ปี 2009 ที่เคยดู เรื่องแรก Maria†Holic เนื่องจากเหตุการณ์ในวัยเด็กทำให้มิยามาเอะคานาโกะกลัวผู้ชายและจะเป็นลมพิษหากผู้ชายแตะต้องเธอ ได้ย้ายเข้ามาเรียนในมัธยมปลายปีที่ 2 โรงเรียนสตรีเอกชนอามาเนะโนะคิสกิเพื่อหารักแท้แห่งโชคชะตา แต่ในขณะที่เพลิดเพลินกับสาวน้อยน่ารักที่ได้พบในโรงเรียน เธอก็ได้ล่วงรู้ความลับว่าไอดอลประจำโรงเรียนชิโดมาริยะนั้นเป็นผู้ชายแท้ 100% เข้าโดยบังเอิญ มาริยะกับมัตสึริกะเมดสาวคู่ใจของมาริยะจึงได้เฝ้าสังเกตการคานาโกะอย่างใกล้ชิดเพื่อปกปิดความลับนั้น เรื่องราวชีวิตในรั้วโรงเรียนสุดป่วนฮาจึงได้เริ่มต้นขึ้น เรื่องนี้ให้ 4 เต็ม 6 คะแนน เป็นเรื่องราวสุดฮาของคานาโกะตัวเอกประจำเรื่องที่ต้องคอยโดนแถบสุดเกรียนมาริยะบูลลี่อยู่ตลอดเวลา ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ ปกติผู้ชายจะเป็นผู้ถูกกระทำแต่ไม่ใช่สำหรับเรื่องนี้ ใครชอบแนวแถบแนะนำดูอย่างยิ่ง เรื่องนี้มีภาค 2 ด้วย แต่อย่าดูเลย เรื่องต่อไป Akikan เรื่องย่อไดจิคาเครุหนุ่มซิงสุดหื่นได้ไปดื่มน้ำเมลอนโซดาที่เป็นอากิคังเข้าไปทำให้เขาได้กลายเป็นเจ้าของเมลอนอากิคังเพียงหนึ่งเดียวที่เป็นกระป๋องเหล็กและต้องร่วมต่อสู้กับอากิคังตัวอื่นเพื่อความอยู่รอดชีวิต love comedy ของเมลอนและคาเครุจึงเริ่มขึ้นท่ามกลางสงครามนี้ เรื่องราวความรักของหนุ่มซิงสุดหื่นกับยายสาวกระป๋องจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามได้ที่ Akikan เรื่องนี้ให้ 2 เต็ม 6 คะแนน เป็นอนิเมะโรแมนติกคอมเมดี้ตามกระแสที่หาได้ทั่วไป พระเอกติดลามก มีนางรองน่ารักกว่านางเอก มีฉากต่อสู้นิดหน่อย โดยรวมแล้วน่าเบื่อ เรื่องต่อไป Minami-ke Okaeri ภาคนี้เป็นภาคที่ 2 ต่อจากมินามิเกะซันชิไม มินามิเกะเป็นเรื่องของพี่น้องสามสาวสกุลมินามิที่มีชื่อว่าฮารุกะ คานะ และจิอากิ อาศัยอยู่ด้วยกันเพียง 3 คนในอพาร์ตเมนต์ โดยนานๆทีจะมีญาติผู้ใหญ่ชื่อทาเครุซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องแวะมาดูแลสักที เรื่องราวส่วนใหญ่ของมินามิเกะจะเกี่ยวกับชีวิตประจำวันทั้งที่บ้านและที่โรงเรียนของสามสาวมินามิ เรื่องนี้ให้ 3 เต็ม 6 คะแนน เนื้อเรื่องไม่มีอะไรมากสามารถดูได้เพลินๆ ใครที่หาอนิเมะดูชิวๆแนะนำเรื่องนี้เลยครับ เรื่องต่อไป Zoku Natsume Yuujinchou ภาคนี้เป็นภาคที่ 2 ต่อจากนัตสึเมะยูจินโชที่เคยแนะนำถึงแล้วในคลิปแนะนำอนิเมะซัมเมอร์ปี 2008 ความสนุกของภาคนี้ยังคงเดิมให้ 5 เต็ม 6 คะแนน เรื่องต่อไป Hajime no Ippo New Challenger ภาคนี้เป็นภาคต่อของ Hajime no Ippo มาคุโนะอุจิ อิโปเป็นเด็กหนุ่มลูกชาวประมงที่ทั้งกตัญญูและขยันขันแข็ง ก่อนไปโรงเรียนเขาจะช่วยแม่ทำงานและเมื่อกลับมาจากโรงเรียนก็จะรีบกลับมาช่วยแม่จัดของลงเรือทุกวัน ทำให้อิปโป้ไม่ค่อยมีเพื่อน บวกกับความที่มีนิสัยขี้ขลาดอ่อนแอไม่สู้คน เขาจึงมักจะถูกเพื่อนในชั้นรังแกอยู่เสมอ ชีวิตของอิปโป้ ดำเนินเป็นวัฏจักรเช่นนี้มาตลอดจนกระทั่งวันหนึ่งเมื่อทากามุระมาโมรุได้เข้ามาช่วยเหลือในขณะที่อิปโป้กำลังถูกรังแกอิปโป้รู้สึกประทับใจในความเก่งกาจของทากามุระและฝันอยากจะชกมวยอย่างทากามุระบ้างแม้เส้นทางสู่การเป็นนักมวยของเขาจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่อย่างน้อยอิปโป้ก็รู้ว่าสิ่งที่ตนเองรักและต้องการจะทำที่สุดนั้นไม่มีอย่างอื่นอีกแล้วนอกจากมวยเรื่องนี้ให้4เต็ม6คะแนนเป็นอนิเมะแนวกีฬาที่มีมุกตลกปนมาบ้างที่หาได้ยากในยุคนี้เมื่อพูดถึงอนิเมะบาสทำให้นึกถึงสแลมดังถ้าเป็นอนิเมะชกมวยก็ต้อง Hajime no Ippo นี่แหละเป็นอนิเมะที่สนุกแนะนำเรื่องต่อไป Asu no Yoichi เมื่อคาราซึมะโยอิจิทายาทคนสุดท้ายของตระกูลคาราซึมะในขณะนี้ต้องรับช่วงต่อจึงต้องฝึกวิชาซามูไรสายอุกิฮาคามิคาเซโดยมีคุณพ่อเป็นคนถ่ายทอดวิชาให้อย่างหนักและต้องการส่งโยอิจิไปฝึกต่อกับตระกูลอิการุงะในเมืองเพราะโยอิจิเก่งเกินพ่อไปมากแล้วตระกูลคาราซึมะกับตระกูลอิการุงะเป็นตระกูลที่สืบทอดวิชาซามูไรสายอุกิฮาคามิคาเซเหมือนกันและเจ้าสำนักของทั้งสองตระกูลก็รู้จักกันเป็นอย่างดีในตระกูลอิการุงะมีหญิงสาว4คนซึ่งเป็นพี่น้องกันเรื่องราวสุดวุ่นวายจึงบังเกิดขึ้นเรื่องนี้ให้2เต็ม6คะแนนเป็นอนิเมะตามกระแสเหมือนอากิคังมีฮาเร็มมีการต่อสู้มีฉาก service บอกได้คำเดียวว่าน่าเบื่อ เรื่องต่อไป Druaga no Tou The Sword of Uruk ภาคนี้เป็นภาคที่2ต่อจาก Druaga no Tou The Aegis of Uruk ตัวเอกของเราจินหนุ่มน้อยผู้ทะเยอทะยานที่จะเป็นผู้กล้านักปีนดังเช่นพ่อของเขาและเป็นบุคคลเข้มแข็งอันทรงเกียรติดังเช่นนีบาพี่ชายต่างมารดาของตนซึ่งได้รับฉายานีบาผู้ฆ่ามังกรหากแต่ลำพังความตั้งใจและโชคไม่สามารถทำให้ทุกอย่างราบรื่นได้จินได้ก่อความผิดพลาดทำให้ปาร์ตี้ของนีบาตกอยู่ในอันตรายร้ายแรงจึงโดนนีบาพี่ชายของตนขับไล่ออกจากปาร์ตี้จนได้พบกับคายะและร่วมตี้กันเพื่อกำจัดดัวก้าบนหอคอยชั้นสูงสุดเรื่องนี้ให้3เต็ม6คะแนนเป็นอนิเมะแนวแฟนตาซีที่หาได้ทั่วไปในยุคนี้มี monster มีเวทมนต์มี dungeon แต่ก็พอดูได้ เรื่องต่อไป Kurokami The Animation เคตะนักเรียนม.ปลายที่เสียแม่ไปตั้งแต่ยังเด็กเพราะเหตุการณ์ดอปเปิลเกงเกอร์ตำนานที่ว่าถ้าหากเจอคนที่เหมือนกับเราแล้วจะต้องตายตั้งแต่นั้นมาเขาก็พยายามหลีกเลี่ยงที่จะคบเพื่อนหรือสนิทกับคนอื่นอย่างใกล้ชิดเพราะตัวเคตะเองนั้นคิดว่าเขาเป็นสาเหตุที่นำโชคร้ายมาสู่ผู้คนเคตะมีอากาเนะพี่สาวเพื่อนสมัยเด็กที่คอยดูแลเขาอยู่เสมอคืนหนึ่งระหว่างที่เขากินราเมงเจ้าประจำก็ได้พบกับหญิงสาวลึกลับชื่อคุโระซึ่งได้อธิบายเรื่องของด็อปเปิลไลเนอร์และรูทรวมทั้งการเติมเต็มโชคชะตาให้เขาฟังหลังจากที่ทั้งสองได้พบกันเคตะก็ได้รับรู้ว่าตนได้เข้าไปอยู่ในวังวนของการต่อสู้ที่ได้เปลี่ยนชะตาชีวิตของเขาไปโดยสิ้นเชิงเรื่องนี้ให้2เต็ม6คะแนนเป็นอนิเมะแนวต่อสู้มีทั้งหมด23ตอนและ OVA อีก1ตอนเรื่องนี้สนุกหรือไม่สนุกไปดูกันเอาเองสำหรับแอดจำไม่ได้ว่าเคยสนุก เรื่องต่อไปเมเจอร์เป็นเรื่องราวของฮอนดะโกโร่ที่อยากเป็นนักเบสบอลมืออาชีพเหมือนกับพ่อของเขาฮอนดะชิเกฮารุที่เสียชีวิตไปเพราะอุบัติเหตุจากการแข่งขันเบสบอล เรื่องนี้ให้3เต็ม6คะแนนพล็อตเรื่องสมัยเก่านึกไม่ออกบอกไม่ถูกอยากเป็นเหมือนพ่อเอาไว้ก่อนเป็นเรื่องที่พอดูได้ถึงตัวเอกจะไม่ค่อยมีสีสันก็เถอะอยากให้มีอะไรมากกว่านี้อย่างเป็นคนจืดจางขว้างลูกไม่เร็วแต่มีวิธีแปลกๆหรือมีอีโก้สูง เรื่องต่อไปโคคาคุโนะเลกิออสในอนาคตโลกที่แปดเปื้อนไปด้วยมลพิษอีกทั้งอันตรายจากสัตว์กลายพันธุ์ทำให้มนุษย์จำเป็นต้องอาศัยอยู่ในสภาวะปิดที่เรียกว่าเลกิออสเป็นมหานครเคลื่อนที่ที่คุ้มครองมนุษย์จากมลพิษและเหล่าโอเซนจูซึ่งเป็นอสุรกายที่เกิดจากการปนเปื้อนของสารพิษว่ากันว่าเลกิออสนั้นมีวิญญาณเป็นเมืองมีชีวิตที่คิดและตัดสินใจได้ด้วยตนเองโลกที่ล่มสลายนี้ไม่ใช่ยุคของมนุษย์อีกต่อไปในโลกของเลกิออสอัลเคมิสต์หรือศาสตร์เล่นแร่แปรธาตุจะถูกพัฒนาขึ้นมาแทนวิทยาศาสตร์และมีเหล่าผู้มีพลังพิเศษที่เรียกว่าเคและเลหรือเรียกรวมๆว่าผู้ใช้ศาสตร์ที่มีหน้าที่ปกป้องเลกิออสจากการโจมตีของเหล่าโอเซนจูเรื่องนี้ให้3เต็ม6คะแนนเรื่องนี้ก็พอดูได้มีทั้งเวทมีทั้งมอนแถมพระเอกก็เก่งถึงจะไม่ได้สนุกมากแต่ก็ไม่น่าเบื่อ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำอนิเมะ Winter ปี 2009 เป็นปีที่มีอนิเมะที่น่าดูน้อยมากแถมเรื่องที่สนุกจริงๆก็มีแค่ไม่กี่เรื่องเมื่อเทียบกับซีซั่นที่แล้วสำหรับท่านใดที่อยากแนะนำอนิเมะในซีซั่นนี้เพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า